พาชมไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวงนะครับ เช้านี้ก็จะมาถ่ายสำหรับไผ่แบบเพาะชำแล้วนะครับ เพาะชำแล้วมีรากแล้วสำหรับรวกหวานลายเสือภูหลวงนะครับ ชุดนี้สวยมากๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจต้นพันธุ์หรือว่าสนใจจะปลูกไผ่รวกหวาน ตระกูลไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวงที่มีรสชาติ หอมหวานกรอบอร่อย อร่อยมากแล้วก็หน่อสวยนะครับ รสชาติดีมากๆนะครับ ไผ่รวกที่ทานหน่อสดได้นะครับ ชุดนี้ไผ่รวกหวาน ตระกูลไผ่รวกหวาน ลายเสือภูหลวงครับเง่าใหญ่มากนะครับ เง่าใหญ่ ๆ เลยนะครับ ต้นพันธุ์ที่มีเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือพร้อมปลูกแล้วนะครับ ปลูกไว้โชว์ปลูกไว้สำหรับศึกษาก็ดีหรือว่าท่านที่สนใจที่จะปลูกไว้รับประทานหน่อหวานๆกรอบๆนะครับ ก็ยินดีสำหรับคำแนะนำวิธีการปลูก ต้นพันธุ์ที่สวยๆ ต้นพันธุ์ที่พร้อมให้หน่อเลยนะครับ ชุดนี้ รวกหวานลายเสือภูหลวงครับ ชุดนี้ก็สนใจต้นพันธุ์ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยเช่นเดิมนะครับ สอบถามต้นพันธุ์ สอบถามวิธีการปลูกการดูแลจัดการนะครับ ปลูกง่ายๆครับปลูกโชว์ไว้หน้าบ้านได้เลยเพื่อนๆที่มีโคกหนองนาหรือว่าสวนผสมผสานก็ปลูกไว้โชว์แขกได้เลย ไผ่ชุดนี้สวยมากๆนะครับ แบบเพาะชำแล้วนะครับเนี่ยครับมีรากแล้ว พร้อมลงปลูกได้เลยนะครับ สนใจต้นพันธุ์ก็ 093 965 4964 ครับ แอดไลน์หรือว่าสอบถามรายละเอียดทางสายตรงก็ได้นะครับ 093 965 4964 นะครับ